คุณเคยสงสัยไหม ถ้าวันหนึ่งความตึงเครียดเล็กๆระหว่างไทยกัมพูชาปะทุขึ้นจนกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบจริงๆล่ะ ประเทศไทยจะรับมืออย่างไร และเบื้องหลังทั้งหมดนี้ใครกันแน่ที่กำลังชักใยอยู่ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Thai New Podcast ช่องที่พาคุณเจาะลึกประเด็นร้อนแรงในภูมิภาคแบบไม่หมกเม็ด วันนี้เราจะพาไปเปิดมุมมองใหม่เกี่ยวกับความขัดแย้งทางทหารที่กำลังยกระดับระหว่างไทยและกัมพูชา เหตุการณ์ที่ไม่ได้เป็นเพียงการปะทะชายแดนทั่วไปแต่กลายเป็นสงครามหลายมิติที่ทั้งสองฝ่ายต้องเดิมพันทุกอย่างเราจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงกฎการปะทะที่ทำให้ไทยสามารถตอบโต้ได้รวดเร็วและรุนแรงขึ้น รวมถึงการส่ง F-16 ขึ้นสกัดตั้งแต่ระยะต้น การใช้ยุทธศาสตร์เปิด3แนวรบเพื่อแบ่งกำลังศัตรูและความเห็นพ้องจากฝั่งรัฐบาลและกองทัพว่าครั้งนี้จะไม่เจรจาจนกว่าศักยภาพทางทหารของกัมพูชาจะถูกกดจนไม่อาจลุกขึ้นตอบโต้ได้อีกนอกจากนี้เรายังจะวิเคราะห์เกมการเมืองของฮุนเซน ที่พยายามใช้วิกฤตครั้งนี้เป็นแรงกดดันต่อการเมืองไทย ในขณะที่ผู้นำไทยกลับแสดงความแข็งกร้าวและเป็นหนึ่งเดียวกันมากกว่าที่เคยถ้าคุณสนใจภูมิรัฐศาสตร์อำนาจทหารและเกมการเมืองระดับภูมิภาคคลิปนี้คุณไม่ควรพลาดเด็ดขาดอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ Thai New Podcast ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกตอนใหม่ที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วเจอกันในรายการครับ
คราวนี้พี่ว่า มันเป็นมตินะฉันทามติของทุกส่วนเลยนะครั้งนี้ยิ่งกว่าเมื่อรบรอบแรกอีกคราวนี้ นายกก็ไฟเขียวเต็มที่บิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลรัฐมนตรีกลาโหมก็คือซัดเต็มแบบคือหนุนเต็มที่ผบ.เหล่าทัพอะไรก็เต็มที่แต่ที่บอกว่ามันน่าจะยาวเพราะว่า มันไม่มีทิศทางของการเจรจาไม่มีวี่แววของการที่เราจะยอมเจรจาแม้ว่าอันวาจะเหมือนแบบอยากให้มีการใช้การเจรจากันเหมือนเดิมก็ตามพี่ว่าฮุนเซนน่ะเล่นเกมในทางการเมืองและอย่างหนึ่งเขาก็คิดว่าถ้าเขากดลุยในพื้นที่ที่เป็นของคุณเนวินเนี่ยก็คือจะทำให้การสู้รบเนี่ยจบเร็วขึ้นในแง่ที่ว่าอาจจะมีการเจรจาหรืออะไรประมาณนี้เพื่อไม่ให้ยิงแต่พี่ว่าฮุนเซนน่าจะคิดผิดเพราะว่าไม่ว่าคุณจะเล็งไปที่จังหวัดไหนอ่ะทางฝ่ายทั้งรัฐบาลและกองทัพเนี่ยก็ไม่มีใครอยากที่จะเจรจา
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันนะคะ คือพอได้อ่านข้อมูลทั้งหมดที่ส่งเข้ามาทั้งรายงานข่าวบทวิเคราะห์ต่างๆ เนี่ย บอกตรงๆว่าตอนแรกก็คิดเหมือนหลายคนเลยค่ะว่ามันก็เป็นเรื่องเดิมๆที่เกิดขึ้นซ้ำๆหรือเปล่า แต่พอเอาข้อมูลทั้งหมดมาต่อกันเป็นภาพใหญ่ โอ้โห มันเห็นอะไรที่ลึกกว่า ซับซ้อนกว่าพาดหัวข่าวเยอะเลยค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่า จริงๆ แล้วเบื้องหลังการปะทะครั้งล่าสุดนี้มีอะไรซ่อนอยู่กันแน่
ใช่เลยครับ คุณผู้ดำเนินรายการ เพราะว่าจุดเปลี่ยนจริง ๆ ที่ทำให้ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมเลยเนี่ย มันเริ่มตั้งแต่ชนวนเหตุของวันที่ 7 ธันวาคมเลยครับ จากรายงานภาคสนามหลายชิ้นที่ตรงกันนะฮะ ระบุชัดเลยว่าทหารไทยที่กำลังสร้างถนนอยู่เนี่ยไม่ได้ไปเหยียบกับระเบิดเหมือนเคสก่อนๆ แต่ครั้งนี้คือถูกทหารกัมพูชายิงเข้าที่ลำตัวโดยตรงเลย
ยิงใส่ตัวเลยเหรอคะ
ครับ โชคดีมากที่ทหารนายนั้นใส่เสื้อเกราะไว้ เลยรอดชีวิตมาได้ แต่นี่มันไม่ใช่การยิงพลาดหรือยิงขู่ มันคือการเจตนายิง ซึ่งในทางสากลแล้วเนี่ยถือเป็นการยั่วยุที่ชัดเจนและรุนแรงมาก แล้วไอ้จุดนี้แหละครับที่มันเปลี่ยนสมการทั้งหมด แล้วก็เป็นเหตุผลที่ทำให้การตอบโต้ของไทยอ่ะมันต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมาอย่างสิ้นเชิงเลย
แล้วการตอบโต้ที่ว่าก็คือมาเร็ว มาแรง ชนิดที่ว่าหลายคนตั้งตัวไม่ทันเลย เพราะว่าเช้าตรู่ของวันที่ 8 ธันวาคม ข้อมูลจากแหล่งข่าวทหารหลายที่ก็ยืนยันตรงกันเลยนะคะ ว่ากองทัพอากาศไทยส่ง F-16 เข้าโจมตีเป้าหมายทันที นี่คือสิ่งที่เรียกว่า surprise attack เลยใช่ไหมคะ แต่จุดที่น่าสนใจมากในรายงานไม่ใช่แค่การโจมตี แต่เป็นสเกลของมัน ปกติเราจะคุ้นๆว่าบินเป็นคู่ 2 ลำ แต่ครั้งนี้คือ 6 ลำพร้อมกันเลย การใช้ฝูงบินใหญ่ขนาดเนี้ยตั้งแต่แรกมันบอกอะไรเราบ้างคะ
มันบอกเราชัดเจนเลยครับว่านี่ไม่ใช่แค่การตอบโต้เฉพาะหน้าอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือการเปิดปฏิบัติการเชิงรุกเต็มรูปแบบ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือมันสะท้อนว่ากฎการปะทะหรือที่เขาเรียกกันว่า rules of engagement ของฝั่งไทยเนี่ย มันเปลี่ยนไปแล้วโดยสิ้นเชิง
เปลี่ยนไปยังไงคะ
คือจากเดิมในอดีตเนี่ยนโยบายเราจะตั้งรับเป็นหลัก ต้องรอให้เขาโจมตีก่อน แล้วเราค่อยยิงตอบโต้กลับไป แต่ครั้งนี้เราเปลี่ยนวิธีคิดใหม่หมดเลย แหล่งข่าวในกองทัพชี้ว่า นี่คือบทเรียนราคาแพงจากการปะทะครั้งก่อนๆ ที่เราโดนจรวดหลายลำกล้อง BM-21 ของกัมพูชา ยิงเข้ามาตกในพื้นที่ชุมชน
อ๋อ ครั้งนั้นมีพลเรือนเสียชีวิตด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ดังนั้นเป้าหมายของการใช้ F-16 แต่เช้าตรู่ครั้งนี้ ก็เพื่อตัดไฟแต่ต้นลม คือเข้าไปทำลายที่ตั้งอาวุธสำคัญสำคัญของเขา โดยเฉพาะฐานยิงจรวดพวกนี้ ก่อนที่มันจะมีโอกาสได้ใช้งาน พูดง่ายๆคือ เราจะไม่รอให้บ้านเราถูกไฟไหม้ก่อน แล้วค่อยไปดับไฟอีกแล้วครับ
เดี๋ยวนะคะ พอพูดแบบนี้แล้วมันคลิกเลย เพราะหลายคนอาจจะยังสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมวันที่ 7 ตอนที่ทหารเราถูกยิงทำไมการตอบโต้ของไทยถึงดูเงียบไปเกือบทั้งวันเลย ตอนแรกที่ตามข่าวก็รู้สึกเหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะทำไมเราดูลังเล แต่พอเอารายงานเรื่องการอพยพคนเข้ามาประกอบภาพ อ๋อ มันคนละเรื่องเลย
ถูกต้องเลยครับ ไอ้ช่วงเวลาที่ดูเหมือนเงียบไปหลายชั่วโมงในบ่ายวันที่ 7 นั่นแหละครับ คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดเลย ในการเตรียมการจากข้อมูลของฝ่ายปกครองในพื้นที่เนี่ย กองทัพใช้เวลาช่วงนั้นทั้งหมดในการประสานงาน เพื่ออพยพพลเรือนออกจากพื้นที่ชายแดนให้หมดจด
คือเอาคนออกให้หมดก่อน
ให้หมด 100%เลยครับ ซึ่งมันเป็นการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวมากนะ คือยอมถูกมองว่าตอบโต้ช้า เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีประชาชนแม้แต่คนเดียวต้องมารับลูกหลง และเพื่อให้กองทัพสามารถเปิดฉากปฏิบัติการได้อย่างเต็มที่ในเช้าวันรุ่งขึ้น โดยไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลังอีก มันคือความเงียบที่ดังยิ่งกว่าเสียงปืนซะอีกครับ เพราะมันคือสัญญาณของการเตรียมตัวสำหรับปฏิบัติการใหญ่
แล้วการเตรียมการที่ว่าก็นำไปสู่ปรากฏการณ์ที่ ดิฉันว่าน่าทึ่งมากในทางการเมืองภายในเรา คือสิ่งที่บทวิเคราะห์หลายชิ้นเรียกว่า ฉันทามติแห่งชาติ มันหาได้ยากมากนะคะในยุคนี้ที่ทุกภาคส่วนจะเห็นตรงกันหมดแบบนี้ ในรายงานระบุว่าท่านนายกอนุทินไฟเขียวเต็มที่ให้กองทัพจัดการได้เลย
ครับ
กองทัพเองก็พร้อม ฝ่ายค้านก็เงียบ ไม่ได้ออกมาเล่นเกมการเมืองอะไร แล้วที่สำคัญที่สุดคือประชาชนในพื้นที่เองก็ให้ความร่วมมืออพยพอย่างเต็มใจ มีคำพูดชาวบ้านในบทความชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่ายอมลำบากครั้งนี้ถ้ามันจะทำให้จบ จะได้ไม่ต้องหนีกันอีก มันสะท้อนความรู้สึกร่วมกันของคนในชาติเลย
และฉันทามตินี้มันก็สอดรับกับเป้าหมายของปฏิบัติการที่ถูกยกระดับขึ้นไปอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยครับ จากคำแถลงของท่านเสนาธิการทหารบกพลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์ที่สื่อหลายสำนักอ้างอิงเนี่ยท่านไม่ได้บอกว่าเป้าหมายคือการผลักดันหรือยึดที่มั่นนะครับ แต่ใช้คำว่าทำให้กัมพูชาสิ้นสภาพการเป็นภัยคุกคามทางทหาร
โอ้โห สิ้นสภาพเลยเหรอคะ
ครับ เพื่อไม่ให้ปัญหานี้ต้องตกทอดไปถึงคนรุ่นลูกรุ่นหลานอีกคำนี้ความหมายมันใหญ่มากนะฮะ มันไม่ใช่แค่การรบเพื่อชัยชนะเฉพาะหน้า แต่เป็นการรบเพื่อเปลี่ยนสมดุลทางยุทธศาสตร์ในระยะยาวเลย
พอเป้าหมายมันใหญ่ขนาดนี้ ยุทธศาสตร์ที่ใช้ก็ต้องไม่ธรรมดาแน่นอน ซึ่งก็นำเรามาสู่กลยุทธ์ 3 แนวรบของกองทัพไทย ซึ่งเป็นอีกจุดที่น่าสนใจมาก คือการสู้รบมันไม่ได้จำกัดวงอยู่แค่พื้นที่ทัพภาคที่ 2 ที่ศรีสะเกษกับอุบล เหมือนครั้งก่อนๆแต่มีการเปิดแนวรบพร้อมกันถึง 3 ด้านเลย
ครับผม
ทั้งทัพภาคที่ 1 ที่สระแก้ว ทัพภาคที่ 2 ที่เป็นแนวรบหลัก แล้วก็พื้นที่ของนาวิกโยธินที่จันทบุรีกับตราดด้วย มันคือการเปิดศึกเกือบตลอดแนวชายแดนตะวันออกเลย
ใช่ครับ ถ้ามองในเชิงยุทธวิธีทหารแล้วเนี่ย กลยุทธ์นี้ฉลาดมาก จากข้อมูลข่าวกรองที่เรารู้กัน คือกองกำลังหลักและอาวุธหนักส่วนใหญ่ของกัมพูชา จะไปกระจุกตัวหนาแน่นอยู่ตรงชายแดนที่ประจันหน้ากับทัพภาคที่ 2 ของเรา
อืม
การที่เราเปิดแนวรบเพิ่มอีก2ด้านพร้อม ๆ กันเนี่ย มันเหมือนกับการไปดึงแขนดึงขาเขา
อ๋อ เป็นการกระจายกำลังเขาออกไป
ถูกต้องครับ บีบให้กัมพูชาต้องกระจายกำลังพล และยุทโธปกรณ์ที่เคยกระจุกอยู่ออกไปรับมือแนวรบใหม่ทำให้ความแข็งแกร่งในแต่ละจุดของเขาลดลงไปโดยอัตโนมัติ และก็มีข้อมูลเชิงลึกจากแหล่งข่าวในพื้นที่ที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าทหารกัมพูชาเนี่ยไม่ค่อยอยากปะทะกับหน่วยนาวิกโยธินของไทยเท่าไหร่
เหรอคะ ทำไมล่ะคะ
ครับ เพราะว่าขึ้นชื่อเรื่องความดุดัน ความพร้อมรบที่สูงมาก การเปิดแนวรบด้านจันทบุรีตราด จึงเป็นการสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาที่สูงมากต่อฝ่ายตรงข้ามด้วย
ชัดเจนเลยว่ายุทธศาสตร์การรบบนภาคพื้นดินของเราดุดันแล้วก็รอบด้านมาก แต่สงครามครั้งนี้มันไม่ได้สู้กันแค่ในสนามรบจริงอย่างเดียวใช่ไหมคะ เพราะข้อมูลหลายชิ้นชี้ให้เห็นถึงเกมการเมืองที่ฝ่ายกัมพูชาพยายามเล่นควบคู่ไปด้วย อย่างประเด็นที่น่าสนใจคือ มีการวิเคราะห์ว่าหนึ่งในพิกัดเป้าหมายที่กัมพูชาพยายามยิงมาคือสนามบินบุรีรัมย์ซึ่งถ้ามองในเชิงทหารมันอาจจะไม่ใช่เป้าหมายหลัก แต่ในทางการเมือง
โอ้โห นี่คือการส่งสารไปถึงฐานที่มั่นสำคัญของคุณเนวินเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ นั่นคือการใช้การทหารเพื่อหวังผลทางการเมืองโดยตรง และนอกจากการกดดันเชิงพื้นที่แบบนั้น สมเด็จฮุนเซนยังใช้สงครามข่าวสารหรือ information warfare เต็มรูปแบบเลย มีการนำคลิปวิดีโอเก่าๆ สมัยที่ท่านนายกอนุทินยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกัมพูชาออกมาเผยแพร่
อ๋อ เห็นคลิปนั้นเหมือนกันค่ะ
ครับ เจตนาชัดเจนมาก คือหวังจะสร้างความระแวงสงสัยในหมู่คนไทย ว่าผู้นำของเราเคยสนิทกับศัตรู เพื่อบ่อนทำลายความเชื่อมั่น และสร้างความแตกแยกทางการเมืองภายในเราเอง
แต่มันดูเหมือนเป็นเกมที่ฮุนเซนคำนวณผิดไปเยอะเลยนะคะ เพราะจากที่ตามกระแสในโซเชียลแล้วก็บทวิเคราะห์ต่างๆ ดูเหมือนว่าเกมนี้จะไม่ได้ผลเลย
ไม่ได้ผลเลยครับ แถมอาจจะย้อนกลับไปทำร้ายตัวเองด้วยซ้ำ เพราะว่าจุดยืนที่แข็งกร้าวของท่านนายกอนุทินในประเด็นเรื่องอธิปไตยกับกัมพูชานี่คือชัดเจนมาตลอดอยู่แล้ว
อืม
การขุดเรื่องเก่าในบริบทที่มันต่างกันโดยสิ้นเชิงมาโจมตี มันเลยไม่มีน้ำหนักพอ ในทางกลับกันเนี่ย บทวิเคราะห์การเมืองบางชิ้นมองว่า การกระทำของฮุนเซนกลับยิ่งส่งผลดีต่อคะแนนนิยมของนายกอนุทินด้วยซ้ำ
อ้าว เป็นอย่างนั้นไป
ครับ เพราะมันยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์ของผู้นำที่เด็ดขาด ไม่ยอมอ่อนข้อ แล้วก็พร้อมปกป้องผลประโยชน์ของชาติ กลายเป็นการช่วยยืนยันความชอบธรรมในการตอบโต้ของรัฐบาลไทยไปโดยปริยายเลยครับ
มีอีกประเด็นเรื่องจังหวะเวลาที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ คือการที่กัมพูชาเลือกก่อเหตุในช่วงที่ไทยกำลังเป็นเจ้าภาพประชุมสนธิสัญญาออตตาวาพอดีเลย ซึ่งเป็นเวทีระดับโลก มีนักการทูตจากทั่วโลกอยู่ในกรุงเทพ มันเหมือนกับว่าเขาคำนวณมาแล้วว่าไทยคงไม่กล้าตอบโต้รุนแรง เพราะกลัวเสียภาพลักษณ์บนเวทีนานาชาติ
ซึ่งก็เป็นการคำนวณที่ผิดพลาดมหันต์อีกครั้งหนึ่งครับ เพราะเขาประเมินแรงกดดันจากสังคมไทย แล้วก็ความชอบธรรมในการป้องกันตัวเองของเราทำเกินไป แต่ประเด็นเรื่องต่างประเทศก็น่าจับตาจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะบทบาทของมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา ที่เคยมีบทบาทสำคัญในการไกล่เกลี่ยครั้งก่อนๆ ในแวดวงกองทัพเองก็มีความกังวลกันอยู่ลึกๆนะครับว่า อาจจะมีการกดดันไทยในรูปแบบต่างๆ ตามมา โดยเฉพาะเรื่อง การระงับการขายอะไหล่ F16
อ๋อ ซึ่งเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของกองทัพอากาศเราเลย
ใช่ครับ
แล้วจากข้อมูลที่เรามีความเป็นไปได้ที่สหรัฐจะเข้ามาแทรกแซงถึงขั้นห้ามเราใช้อาวุธเพื่อป้องกันประเทศตัวเองนี่ มันมีมากน้อยแค่ไหนคะ
จากการประเมินของแหล่งข่าวระดับสูงในกองทัพอากาศที่ให้ข้อมูลกับสื่อนะฮะ เขามองว่าโอกาสที่สหรัฐจะออกมาสั่งห้ามอย่างเป็นทางการว่า ห้ามใช้ F-16 เพื่อปกป้องอธิปไตยเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ เพราะมันขัดต่อหลักการพื้นฐานของความสัมพันธ์ระหว่างพันธมิตร
อืม
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีแรงกดดันในรูปแบบอื่นเกิดขึ้นนะ เช่น อาจจะทำให้กระบวนการจัดหาอะไหล่ในอนาคตมันยุ่งยากขึ้น หรือใช้แรงกดดันทางการทูตในประเด็นอื่น ๆ มาเป็นเครื่องต่อรอง ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ
พอฟังภาพรวมทั้งหมดแล้ว มันชัดเจนเลยนะคะว่าการปะทะครั้งนี้ไม่ใช่แค่การกระทบกระทั่งตามแนวชายแดนแบบที่เราเคยเห็น แต่มันคือการเผชิญหน้าครั้งสำคัญ ที่ฝ่ายไทยเปลี่ยนกระบวนทัศน์ใหม่หมดเลย ตั้งเป้าหมายไว้สูงมาก คือการยุติภัยคุกคามให้สิ้นซากในระยะยาว เพื่อให้คนรุ่นหลังไม่ต้องมาเจอปัญหานี้อีก
ถูกต้องครับ แต่จุดสุดท้ายที่ท้าทายที่สุดคือ เราต้องไม่ลืมว่าคู่ต่อสู้ของเราคือใคร เขาคือสมเด็จฮุนเซน บุคคลที่ผ่านสมรภูมิรบจริงมาตั้งแต่เป็นวัยรุ่น แล้วก็กรำศึกในสมรภูมิการเมืองระหว่างประเทศมาตลอดชีวิต เขารู้จักการใช้ทั้งกำลังทหาร การทูต เล่ห์เหลี่ยมต่างๆ อย่างเชี่ยวชาญมาก การเอาชนะในสนามรบอย่างเดียว อาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายที่จะยุติปัญหาทั้งหมดได้ครับ
นั่นสินะคะ มันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดมาก ๆ จากเรื่องราวทั้งหมดนี้ ว่าเมื่อความขัดแย้งที่เรื้อรังมานาน มันถูกขับเคลื่อนด้วยบุคลิก ประสบการณ์และประวัติศาสตร์ของผู้นำเพียงคนเดียวแบบนี้ ชัยชนะทางทหารที่เด็ดขาดเพียงอย่างเดียว จะสามารถยุติปัญหาได้อย่างถาวรจริง ๆ หรือท้ายที่สุดแล้วปัญหานี้จะจบลงได้อย่างแท้จริง ก็ต่อเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ตัวผู้นำเสียก่อน